จัดอันดับ สิบ มือถือระดับกลางที่แรงที่สุดนะครับ เทียบโดยการ benchmark ของ AnTuTu นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ขายเฉพาะในจีนเท่านั้น แล้วก็ สิบ อันดับนี้มันวัดกันในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ มีรุ่นอะไรบ้างก็มารับชมกันเลยนะครับ รุ่นแรกนะครับ OnePlus เอท สาม วี นะครับ เป็น Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม RAM สิบหก ROM ห้าหนึ่งสอง นะครับ คะแนน benchmark ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราเทียบว่าพวกเรือธงเนี่ย สิบ อันดับเนี่ยคะแนนต่ำสุดประมาณล้านห้าใช่ไหมไอ้ตัวนี้ถือว่าขี่เรือธงแล้วนะครับ คะแนนมันล้านสี่ปลายนะครับหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคะแนนนะครับสำหรับ AnTuTu Benchmark อันดับสองนะครับเป็น Redmi เค เจ็ดสิบ อี นะครับ ชิปเป็น Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra นะครับ RAM สิบหก ความจุหนึ่งเทนะครับ คะแนนก็หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นคะแนนนะครับ ถือว่าคะแนนค่อนข้างสูงเลย พอเป็นอันดับสามเนี่ยคะแนนห่างกันจากอันดับหนึ่ง สอง เยอะเหมือนกันนะ อันดับสามเป็น Realme จี ที Neo ห้า เอส อี นะครับ ชิปเป็น Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง RAM สิบหก ความจุหนึ่งเทนะครับ คะแนนประมาณล้านหนึ่งกับอีก ห้าหมื่น คะแนนนิดๆนะครับ อันดับสี่เป็น Redmi Note สิบสอง Turbo นะครับ Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง เหมือนกันนะครับ RAM สิบหก ROM หนึ่งเทเหมือนกันเลย คะแนนห่างกันแค่หมื่นคะแนนเองนะครับ เมื่อเทียบกับอันดับสามก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นคะแนนนะครับ อันดับห้าเป็น Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี นะครับ ชิปมันเนี่ยเป็น Dimensity แปดพันสองร้อย นะครับ RAM สิบสอง ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ คะแนนคือ หนึ่งล้านกับอีก หนึ่งพัน คะแนนนิดๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Reno สิบเอ็ด ห้าจี เนี่ยเป็นเวอร์ชันจีนนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบในไทยต้องเป็น Reno สิบเอ็ด Pro นะ อันดับหกนะครับเป็น iQOO Neo เจ็ด เอส อี นะครับ ตัวนี้น่าจะไม่เข้ามาในไทยด้วยซ้ำไปนะครับ Dimensity แปดพันสองร้อย นะครับ RAM สิบสอง ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ คะแนนก็ เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน คะแนนนะครับ อันดับเจ็ดเป็น iQOO เหมือนเดิมนะครับ iQOO แซด แปด ตัวนี้ผมลุ้นให้อยากให้เข้าไทยจริงๆนะครับ Dimensity แปดพันสองร้อย นะครับ RAM สิบสอง ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ คะแนนก็ เก้าแสนหกหมื่นหกพัน คะแนนนะครับ อันดับแปดเป็น Redmi Note สิบสอง ที Pro นะครับ ชิปเป็น Dimensity แปดพันสองร้อย Ultra นะครับ RAM สิบสอง ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ คะแนน Benchmark คือ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะครับ อันดับเก้าเป็น OnePlus Ace นะครับ ตัวนี้ก็ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Max นะครับ RAM สิบสอง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ คะแนนก็ แปดแสนแปดหมื่นสามพัน คะแนนนะครับ ส่วนอันดับสิบนะครับ เป็น Honor หนึ่งร้อย นะครับ เป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับ RAM สิบหก ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ คะแนนอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยสี่ คะแนนนะครับ สิบ อันดับนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าไม่มีรุ่นไหนคุ้นเลยนะครับ ก็ไม่แปลกเพราะว่านี้เป็นอันดับมือถือที่ขายในจีนนะครับ ส่วนใหญ่รุ่นกลางที่ขายในจีนเนี่ย พอเข้ามาวางจำหน่ายในไทยหรือว่าจำหน่ายในตลาดที่เป็น global เนี่ย มันจะมีการแบบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแบรนด์บ้างนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ไอ้สิบรุ่นพวกนี้มีรุ่นไหนที่เพื่อนๆพอจะหาซื้อในไทยได้บ้างนะครับ อย่างรุ่นแรกเลยนะครับที่พอจะหาซื้อในไทยได้คือตัว Redmi เค เจ็ดสิบ อี นะครับ ตัวนี้เป็น Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra ใช่ไหม แรม สิบหก นะครับ แต่ความจุในไทยอาจจะไม่มีตัวหนึ่งเทนะครับ ถามว่าตัว Redmi เค เจ็ดสิบ อี เนี่ยในไทยขายในชื่ออะไรนะครับ โอ้ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือตัว Poco เอ็กซ์ หก Pro นั่นเองนะครับ รุ่นนี้แหละที่เป็นร่างแปลงของตัว Redmi เค เจ็ดสิบ อี แล้วก็ตัวนี้ วางจำหน่ายในไทยด้วยนะครับ ราคาชัดเจนนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง จากเปิดตัวมา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม ตอนนี้ราคาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แหละ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ performance ดีรุ่นหนึ่งเลยนะครับ จุดเด่นของเขามีอะไรชิปเป็น Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra นะครับ คำว่า Ultra เนี่ย ผมลองไปสอบถามมาทาง Xiaomi มาดูว่าเพราะผมสังเกตแค่ว่าการที่ใช้ชื่อ Ultra ต่อท้ายชิป Dimensity นะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเนื่องจากการที่ Xiaomi กับ MediaTek เนี่ย work กันอย่างใกล้ชิดหรือว่าทำงานด้วยกันอย่างใกล้ชิดนะครับ มันก็เลยเป็นการ optimize ตัวชิปเซตมาเพื่อมือถือในแบรนด์เครือ Xiaomi เท่านั้นเนี่ยเป็น Poco เป็น Redmi เป็น Xiaomi เองก็ตามนะครับเขาจะใช้ชื่อชิป Dimensity ที่ต่อท้ายด้วย Ultra แต่ว่าถ้าเกิดไปดูสเปคจริงๆอ่ะ สเปคมันจะพอๆกับไอ้พวก Dimensity รุ่นปกติเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับการันตีว่า Optimize มาแล้วกับพวก MIUI Optimize มาแล้วกับ HyperOS ประมาณนี้นะครับ จุดเด่นอย่างที่สองของ Poco เอ็กซ์ หก Pro คือเรื่องของตัวจอ Crystal Res หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เป็น Flow AMOLED นะครับ แล้วก็จอตรงนี้เป็นจอแบบแบนด้วยก็น่าสนใจมาก แล้วก็เรื่องของตัวกล้อง กล้องเนี่ย ก็ตามมาตรฐานของ Poco นะครับ คือไม่ได้เน้น แต่ถามว่ารอบนี้ผมว่าไม่ได้แย่นะ ไอ้กล้องหลัก หกสิบสี่ ล้าน มีกันสั่น โอ เอส เนี่ย ถ่ายกลางวันโอเค ถ่ายกลางคืนโอเคเลย ส่วน Ultra Wide ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน แล้วก็อาจจะเรื่องของการซูมอาจจะไม่ได้โดดเด่นสู้กับมือถือปกตินะครับ แล้วก็มีเรื่องของแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ระบบชาร์จนะครับ ตัวนี้รองรับชาร์จเร็วที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ ถัดมานะครับ จะมีรุ่นไหนที่เราสามารถหาซื้อได้อีกนะครับ ก็คือตัว Redmi Note สิบสอง Turbo เนี่ย ในเดือนมีนาคมนะครับ เขาติดอันดับอยู่ที่อันดับ สี่ นะครับ กับคะแนนอยู่ที่ล้านหนึ่งนะครับ โดยประมาณล้านหนึ่งก็ชิปเป็น Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง นะครับ จับคู่กับ แรม สิบหก ความจุเนี่ยหนึ่งเทราไบต์เช่นกัน แต่ว่าในไทยน่าจะน่าจะไม่มีความจุหนึ่งเทขายนะครับ ถ้าถามว่า Redmi Note สิบสอง Turbo เป็นมือถือรุ่นอะไรนะครับ นี่เลยนะครับ Poco เอฟ ห้า นั่นเองนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยถ้าผมเช็คข้อมูลมานะ ผมว่า Poco เดี๋ยวนี้มันหาซื้อเครื่องยากขึ้น เพราะว่า รุ่นใหม่ใกล้จะมาแล้วนะครับ Poco เอฟ ห้า เนี่ยเห็นป่ะ ชิปเป็น Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง นะครับ จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ โฟร์ AMOLED นะครับ กล้องหลัง สาม ตัว ไอชุดกล้องมันอ่ะพอๆกับ Poco เอ็กซ์ หก Pro เลยสำหรับตัว Poco เอฟ ห้า นะครับ ตัวนี้ผมลองผมลองเล่นเกมในตอนที่มันเปิดตัวมาใหม่ๆ ก็ค่อนข้างประทับใจในประสิทธิภาพของเขานะครับสำหรับตัว Poco เอฟ ห้า นะ เล่น Genshin Impact ปรับตั้งค่าสูงสุดได้นะครับ แล้วเล่น หกสิบ เฟรมลื่นๆด้วยสำหรับตัว Poco เอฟ ห้า นี้นะครับ แต่ว่าตัว Poco เอฟ ห้า ที่มีขายในไทยนะครับ มันจะเป็น RAM แปด ROM สองร้อยสิบหก แล้วก็ RAM สิบสอง ROM สองร้อยสิบหก อันนี้ก็อาจจะเป็นสเปคที่อาจจะยังแพ้ตัว Redmi Note สิบสอง Turbo ที่เขาใช้ RAM สิบหก เลยนะครับ แต่ก็ถือว่าประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยคงไม่ได้ทิ้งกันมากนะครับ ถ้า Redmi Note สิบสอง Turbo เล่นเกมอะไรได้ Poco เอฟ ห้า ก็จะเล่นเกมได้เช่นเดียวกันนะครับ รุ่นถัดมาที่เราน่าจะหาซื้อได้นะครับในไทยก็คืออย่างที่ได้บอกไปนะครับ ตัว Oppo Reno สิบเอ็ด ห้า จี นะครับที่ใช้ Dimensity แปดพันสองร้อย นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าจะซื้อในไทยเนี่ยมันจะไม่ใช่ Reno สิบเอ็ด ห้า จี มันจะต้องเป็น Reno สิบเอ็ด Pro ห้า จี นะผมจะใช้ชิปตัวนี้นะครับ ก็ราคาอาจจะสูงขึ้นมานิดนึง แต่ก็ได้ประสิทธิภาพที่มันดีขึ้น แล้วก็เรื่องของตัวกล้อง Reno สิบเอ็ด Pro ก็ถือว่าทำกล้องออกมาได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูอันดับหนึ่งกันบ้างนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยเป็น OnePlus เอท สาม วี นะครับ ซึ่ง เอท Series เนี่ยเท่าที่มีข้อมูลมานะครับ เหมือนจะไม่ขายในไทยเลยนะ เพราะว่าในไทยมันจะมีแค่ OnePlus ตัว Number Series OnePlus ตัว Nord Series เท่านั้นนะครับ ตัว เอท สาม วี เนี่ยใกล้เคียงสุดนะครับ น่าจะเป็น OnePlus Nord ซี อี สี่ นะครับ ซึ่ง Nord ซี อี สี่ ก็ไม่ได้ใช้ Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม นะ Nord ซี อี สี่ มันน่าจะใช้แค่ Snapdragon เจ็ด Gen สาม เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเหมือนเหมือนชิปคนละตัวเลยอะคือคำว่า plus ของ เจ็ด Plus Gen สาม เนี่ยมันแรงกว่า เจ็ด Gen สาม หลายเท่าตัวเหมือนกันนะครับ อ่ะเรามาดูสเปคของตัว OnePlus เอท สาม วี กันหน่อยดีกว่านะครับ ดูให้มันช้ำใจเล่นแล้วกันว่าตัวเนี้ยส่วนใหญ่มีขายแค่ในจีนนะครับ อันนี้เป็นหน้าเว็บของ OnePlus ประเทศจีน แล้วผมก็ใช้ Translate แปลมานะครับ หน้าตาเป็นแบบประมาณนี้แหละ เออ หน้าตาผมว่าดูสวยงามดี แล้วก็จอมันไม่ใช่จอโค้งด้วยนะครับ สายเกมน่าจะชอบนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอิจฉา แล้วสี สีม่วงผมว่าสีม่วงสวยซะด้วยสินะครับ นี่นะครับคือจุดเด่นทั้งหมดของ OnePlus เอท สาม วี นะครับ ตัวนี้ยังไงก็ไม่เข้าไทยแน่นอนนะครับ ชิปเป็น Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม ซึ่งมันเป็นชิปตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาในเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานี่เองนะครับ แบต ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ มีเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับ ระบบระบายความร้อนของเขาเนี่ยที่เป็น Vapor Chamber นะครับ มันมีขนาดใหญ่ถึง เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางมิลลิเมตรเลยนะ โอ้โห ก็น่าจะขนาดเกือบเต็มฝาหลัง มันเลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้มัน benchmark ได้คะแนนค่อนข้างดี เพราะว่าตัวชิปมันดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวระบบระบายความร้อนค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับ หน้าจอเนี่ยความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค แล้วก็ แรม สิบหก ความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ มีการใช้งาน เอ ไอ แน่นอนนะครับ แต่ว่า เอ ไอ ของของ OnePlus ที่ขายในจีนเนี่ย มันก็จะเป็นคนละตัวกับที่ขายในใน global นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว OnePlus เอท สาม วี นะครับ ในไทยได้ลุ้นสุดก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ OnePlus Nord ซี อี สี่ นะครับ ซึ่ง ไอ้สเปคของมันเนี่ย ก็คือหน้าตาคล้ายๆกันนะครับว่าหน้าตาก็จะมีความแบบคล้ายกับตัว OnePlus เอท สาม วี แต่ว่า พอมาดูสเปคของเขาแล้วเนี่ย มันยังมีความห่างค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างตัวชิปเองเนี่ยเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม ซึ่งความแรงอ่ะมันน้อยกว่าตัว Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม หลายเท่าตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเรื่องอื่นๆที่โดนตัดทิ้งไปนะครับสำหรับตัว OnePlus เอท สาม วี ซึ่งขาย global เป็น OnePlus Nord ซี อี สี่ นะครับ อ่ะในเรื่องของตัวชิปเซตนะครับ เรามาดูความน่าสนใจของชิปเซตที่มันติดอันดับนะครับ อันดับแรกคือ เจ็ด Plus Gen สาม เป็นตัวหนึ่งที่ น่าจะตึงแน่นอนในมือถือคลาสระดับกลางสักหมื่นถึงหมื่นต้นๆนะครับ เพราะงั้นเรามาดูสเปคของเขากันดีกว่าว่า Snapdragon ตัว เจ็ด Plus Gen สาม เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม เนี่ยนะครับมันเป็นชิปที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เลยนะครับ ก็น่าจะถูกใช้ในมือถือปีนี้กับช่วงต้นปีหน้าด้วยนะครับ ตัวข้อมูลของตัว ซี พี ยู นะครับ Architecture เนี่ย แบ่งออกเป็นหนึ่งบวกสี่บวกสาม คล้ายๆกับซีรีส์เรือธงเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง core ตัวใหญ่เนี่ยเป็น Cortex เอ็กซ์ สี่ นะครับ ความเร็ว สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็จะมีตัว core ตัวกลางเนี่ยนะครับ เป็น Cortex เอ เจ็ดสองศูนย์ นะครับ ความเร็ว สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ มี สี่ core ด้วยกัน แล้วก็เป็นตัวประหยัดพลังงานนะครับ สาม core ประมวลผล หนึ่งจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ Cortex เอ ห้าสองศูนย์ นะครับ ก็เป็น สี่ นาโนมิเตอร์ แล้วก็ผลิตโดย ที เอส เอ็ม ซี นะครับ จี พี ยู เนี่ยเป็น Adreno เจ็ดสามสอง นะ จี พี ยู ความเร็ว เก้าร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ มี Execution Unit สอง Execution Unit ด้วยกันนะครับ เวลาประมวลผลออกมาทั้งหมดเนี่ย ได้การประมวลผลทั้งหมดได้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสิบแปด กิกะฟลอปนะครับ ถือว่าประสิทธิภาพสูงทีเดียวนะสำหรับตัว เจ็ด Plus Gen สาม นะครับ ถามว่าประสิทธิภาพดีขนาดไหนนะครับ ก็ผมลองให้ Nano ผมลองใช้เว็บ Nano Review ในการเปรียบเทียบระหว่าง เจ็ด Plus Gen สาม กับตัว เจ็ด Gen สาม นะครับ ดูคะแนนสิ ถึงได้บอกว่าไอ้ OnePlus Nord ซี อี สี่ เนี่ย มันยังห่างไกลกับ เอท สาม วี แม้ว่ามันจะเป็นแบบ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ย เจ็ด Plus Gen สาม กับ เจ็ด Gen สาม ต่างกันมากน้อยแค่ไหน ก็ดูคะแนนประมาณนี้เลยนะครับ ซี พี ยู ห่างกันแบบเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้ามาดู ความแตกต่างนะครับ สิ่งที่ เจ็ด Plus Gen สาม เหนือกว่า เจ็ด Gen สาม ก็คือ Memory Bandwidth นะครับ สูงกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของคะแนน AnTuTu ต่างกัน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็เกือบเท่าตัวหนึ่งนะครับ ความเร็วของ ซี พี ยู ก็มากกว่า แล้วก็ในเรื่องของ Architecture ดูดีกว่าเยอะนะครับสำหรับตัว Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม เมื่อเทียบกับ เจ็ด Gen สาม นะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าตัว Architecture เนี่ย หรือว่าตัว ซี พี ยู Architecture ระหว่างไอ้ เจ็ด Plus Gen สาม เนี่ย กับตัว เจ็ด Gen สาม เนี่ย ห่างกันเยอะนะครับ แม้ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็น สี่ นาโนเมตรเหมือนกัน แต่ถ้าดูที่ตัว Prime Core นะครับ Prime Core ของ เจ็ด Gen สาม ที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ย มันเป็น Cortex เอ เจ็ดหนึ่งห้า เองนะครับ ซึ่ง เมื่อเทียบกับตัว เจ็ด Plus Gen สาม เนี่ย Prime Core เป็น Cortex เอ็กซ์ สี่ Cortex X Series ส่วนใหญ่ใช้อยู่ใน Snapdragon Series แปด นะครับ อันนี้เอามาใช้ใน Series เจ็ด แล้ว เพราะว่าผมว่าจริงๆแล้วอ่ะไอตัว เจ็ด Plus Gen สาม เนี่ยมันแรงขี่ๆพวก Snapdragon แปด ตัวเก่าๆได้เลยนะครับ แล้วดูตัวตัวคอกลางนะครับ ของ เจ็ด Plus Gen สาม เนี่ยเป็น Cortex เอ เจ็ดสองศูนย์ แล้วนะครับ ซึ่งความเร็วมันถ้าเทียบกันอะ ถ้าเทียบกับตัวคอใหญ่ของ เจ็ด Gen สาม อะเผลอๆไอตัวคอกลางของ เจ็ด Plus Gen สาม แรงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะงั้นชิปตัวนี้น่าจับตามองมากนะครับ เจ็ด Plus Gen สาม แต่ว่าปัจจุบันน่ะ เจ็ด Plus Gen สาม อ่ะ มันมีใช้แค่ใน OnePlus เอท สาม วี นั่นเอง แต่ว่าต้องรอดูนะช่วงครึ่งปีหลังอาจจะเห็นในมือถือระดับกลางมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือถือระดับกลางนะครับที่แรงที่สุดจากการจัดอันดับของทาง AnTuTu นะครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ เรามาสรุปกันให้ทีนึงว่ามีรุ่นไหนนะครับที่เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ในไทยเลยนะครับ อันดับแรกนะครับรุ่นที่สองนะครับก็คือตัว Redmi เค เจ็ดสิบ อี นะครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ในชื่อของ Poco เอ็กซ์ หก Pro นะครับสเปคเดียวกันเลยนะครับต่างกันที่ ROM กับ RAM นิดหน่อยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัว Redmi Note สิบสอง Turbo ที่ติดอันดับสี่นะครับตัวนี้จะขายในชื่อของ Poco เอฟ ห้า นะครับน่าจะยังพอหาซื้อเครื่องได้อยู่แม้ว่าจะหาซื้อยากแล้วก็ตามใช้ชิปเป็น Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง นะครับ ถัดมานะครับเป็นอันดับห้านะครับก็คือ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้าจี นะครับแต่ว่าถ้าซื้อในไทยเพื่อนๆต้องซื้อตัวที่เป็น Reno สิบเอ็ด Pro ห้าจี นะถึงจะได้ชิป Dimensity แปดพันสองร้อย นะครับซึ่งราคาก็ น่าจะสูงประมาณหนึ่งเหมือนกันตัวนี้จะเข้าอยู่ในเกณฑ์หมื่นปลายแล้วนะครับสำหรับ สิบเอ็ด Pro ห้าจี หรือว่า Reno สิบเอ็ด ห้าจี ที่เป็นเวอร์ชันจีนแต่เวอร์ชันไทยเป็น สิบเอ็ด Pro นั่นเองนะครับประมาณสามรุ่น ที่เราสามารถหาซื้อได้ในไทยนะครับส่วนรุ่นอื่นๆน่าจะต้องเป็นการซื้อเครื่องหิ้วซึ่งเครื่องหิ้วก็จะมีในเรื่องของตัว ROM ที่ต้องอาจจะต้องมาลง Google เองนะครับอันนี้ก็แล้วก็เรื่องของประกันที่อาจจะไม่มีนะครับถามผมก็สามตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆแล้วนะครับถ้าถามว่าเชียร์ตัวไหนในสามตัวนี้ทั้งหมดนะ ผมว่า Poco เอ็กซ์ หก Pro กับ Poco เอฟ ห้า น่าสนใจนะครับเพราะว่าได้ชิปที่แรงเหมาะกับคนที่เน้น performance ของเครื่องเป็นหลักละกันแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเน้นกล้องถ่ายภาพด้วยเน้นประสิทธิภาพที่ดีด้วยก็มา Reno สิบเอ็ด Pro ห้าจี ที่ใช้ Dimensity แปดพันสองร้อย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับสิบอันดับมือถือระดับกลางที่แรงที่สุดนะครับจากการ benchmark ด้วย AnTuTu ในเดือนมีนาคมก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับแล้วก็ตัวไหนน่าสนใจที่สุดก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ